สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงเพลงในนาฬิกา Huawei Watch GT3 กัน แล้วก็เพื่อที่จะไปออกกำลังกายกันแค่นาฬิกากับหูฟังเท่านั้นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมีมือถือ Android ก่อนนะครับ ในมือถือนี้ต้องลงเพลงเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เปิดแอป Huawei Health ขึ้นมานะครับ โอเคข้ามโฆษณาอะไรไปก่อน ไปที่ device นะครับ ไปที่อุปกรณ์นะ เราเชื่อมต่อนาฬิกาเข้าไปให้เรียบร้อย หลังจากนั้นไปที่ Music นะครับ ตรง Music เนี่ยเราก็ไปที่การจัดการเพลงนะครับ เพื่อที่เราจะ เพิ่มเพลงเข้าไปเนาะ ง่ายๆนะครับ ไปที่ Add Song นะครับ เพิ่มเพลงแล้วก็เลือกเพลงที่อยู่ในเครื่องนะครับ ในเครื่องเราต้องมีเพลงนะฮะเราเลือกเอานะครับ เลือกเพลงที่ต้องการ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องด้านบนนะครับ เพียงเท่านี้นะ เพลงก็จะเริ่มดาวน์โหลด ลงไปที่นาฬิกานะครับ ก็รอสักครู่ เมื่อเพลงดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่นาฬิกาได้เลยนะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน Music ตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นในเพลงในเครื่องเนี่ยเราก็จะมีเพลงใหม่เมื่อกี้เราเข้ามาแล้ว เราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้นาฬิกาเราเนี่ย พอเปิดเพลงเนี่ยมันก็จะออกที่ลำโพงเครื่องเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาหูฟังบลูทูธมาเชื่อมต่อกับนาฬิกานั่นเอง ฟีเจอร์ที่เป็น Control เนี่ยจะปัดจากทางซ้ายมือนะครับ เพื่อที่จะควบคุม การเปิดปิดเพลงนะ เอาล่ะ ต่อไปเราจะเชื่อมต่อหูฟังนะครับ ตัวนี้ก็คือ Realme Bud Q2S นั่นเองนะครับ เปิดฝาตลับของตัวหูฟังขึ้นมา แล้วเราก็ไปที่ Setting ของนาฬิกานะครับ ชึบนะ หมุนเม็ดมะยม เม็ดมะยมเหมือน เรียกเหมือนเขาเลย ไปที่ตัวบลูทูธนะครับ ทีนี้ตัวนาฬิกาก็จะเริ่มค้นหาหูฟังนะครับ ถ้าไม่เจอก็กด Retry ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าหูฟังของเราไม่ได้ถูกเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ตัวใดอยู่นะครับ ก็คือไปปลดล็อกมันออกก่อน ทีนี้เมื่อนาฬิกาค้นหาก็เจอก็กด Connect นะครับ เอาละเสร็จสิ้นกดโอเค กดปิงโอเคเท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องกดแพ้อีกทีนะครับ มันจะเป็นการทำซ้ำนะ เอาละทีนี้การเล่นเพลงทีนี้มันจะ ออกที่หูฟังเราแหละ เพียงเท่านี้เราก็สามารถออกกำลังกาย พร้อมกับการฟังเพลงสบายๆได้โดยพกไปแค่ Huawei Watch GT3 ตัวนี้กับหูฟัง Realme Bud Q2S ได้เลยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ